ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาสอนกันทำดาวห้าแฉกกันนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นลักษณะนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้น ความยาวประมาณ สามสิบ นิ้วนะคะ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มทำ ตัดให้ยาวไว้ก่อนนะคะ จะได้ทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็เตรียมเหรียญมา วิธีการเริ่มต้นนะคะ จะเหมือนกับการทำ ดาวกระดาษค่ะ ก็คือเดี๋ยวอันนี้ตัดให้เป็นแบบนี้ดีกว่า อย่างนี้นะคะ วางริบบิ้นค่ะ วางไปบนเหรียญแบบนี้เลย แล้วก็พับไปข้างหลังนะคะ พับให้ได้ห้ามุมเหมือนที่เราทำดาวกระดาษค่ะค่ะ ครั้งมุมสุดท้ายก็คือจะปิดเหรียญอย่างนี้นะคะ เมื่อได้มุมปิดเหรียญแบบนี้เสร็จแล้ว พับไปอีกหนึ่งครั้ง ได้แบบนี้นะคะ คราวนี้เราจะมาทำการแบ่งแฉกของดาวกัน โดยสังเกตริบบิ้นขอบด้านล่างค่ะ นี่เลื่อน เลื่อนขึ้นไปให้ได้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของเส้นนี้ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง ทำการพับไปข้างหลังแบบนี้ พลิก อ่า แล้วก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆ แบบนี้นะคะ นี่คือมุมที่หนึ่ง มุมที่สองทำตรงไหน วิธีการดูก็คือเราทำมุมนี้นับวนไปทางขวา ข้าม ทำมุมถัดไปค่ะ ก็คือมุมด้านล่างนี้นะคะ สังเกตริบบิ้นข้างล่างเหมือนเดิม แบ่งให้ได้ครึ่งหนึ่ง พับไปแบบนี้ มุมที่สอง มุมต่อไป ทำอันนี้ เว้นอันนี้ ก็จะทำมุมด้านล่างนะคะ ครึ่งหนึ่ง พลิกกลับไป ทำลักษณะเดียวกันทุกมุมเลยนะคะ มุมต่อไป นี่ มุมสุดท้ายค่ะ ต้องจับไว้นิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะหลุด เพราะมันจะหลุดง่ายมาก แบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ห้าแฉกแล้วนะ แบบนี้ ต่อไปก็คือ พันวนกลับไปอีกนะคะ มุมนี้ทำเราทำเพิ่งทำมุมนี้เสร็จ ข้ามมุมนี้ ทำมุมต่อไป ทำแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ เห็นไหมนี่มันจะหลุดง่ายมาก สำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำนะคะ อาจจะใช้สกอตเทปใสแปะไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อกันหลุด ค่ะ ก็ทำต่อไปเลย วนไปหนึ่งรอบ มุมต่อไป สองรอบ อย่างนี้นะคะ ได้สองรอบแล้ว ต่อไป ทำมุมนี้นะ ข้าม ทำต่อมุมนี้ หมุนกลับมานิดนึง เราจะทำวิธีการล็อกมุมแรกกัน โดยการจับริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้นะ เอาเส้นทางซ้ายมือสอดไว้ข้างล่าง ก็จะได้เป็นห่วงแบบนี้นะ ค่ะ แล้วก็เอาคล้องเข้าไปเลย อ่า ได้ลักษณะนี้ นะคะ ได้ลักษณะนี้เสร็จ ทำมุมนี้ ข้ามมุมนี้ ทำมุมต่อไป มุมนี้ค่ะ ที่จะเป็นมุมที่ยากหน่อย เพราะเราจะต้องฝืนริบบิ้น เพื่อให้มันเป็น นูนๆแบบนี้นะ ค่ะ วิธีการทำก็เหมือนกัน จับริบบิ้นแบบนี้ เอาเส้นซ้ายสอดไว้ข้างล่าง แล้วก็คล้องเข้ามา คล้องเข้ามานะคะ แต่เราจะต้องดันกลับมานิดนึง ฝืนๆริบบิ้น มันก็จะปุดๆออกมาเห็นไหม มันจะบี้ก็ช่างมันค่ะ เดี๋ยวพอเราวนไปมันก็จะมองไม่เห็นแล้ว จะอยู่ข้างล่าง นี่คือถ้าถูกต้องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ไม่เป็นไรนะคะ ที่มันเป็นบี้ๆแบบนี้ ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวริบบิ้นจะยับ มุมต่อไปก็ทำเหมือนกัน นี่นะคะ สอดไว้ข้างล่าง คล้องไปเลย เห็นไหม แบบนี้ ชึบ มุมต่อไป ทำลักษณะเดียวกันค่ะ แบบนี้นะ หมุนไปเรื่อยๆ เพื่อจะไม่ให้งงนะคะ พอเราหมุนก็หมุนทางขวาตลอด มุมนี้ข้ามมุมนี้ก็จะมาทำมุมนี้ อย่างนี้ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ ทำไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆค่ะ เห็นไหมว่ารอยบุบเริ่ม หายไปแล้ว เห็นไหมคะ ได้แล้ว รอยบุบก็จะค่อยๆหายไป อย่างนี้ เราก็วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเหลือริบบิ้นสั้นๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอดเก็บกัน นี่นะคะ ลักษณะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกสักรอบนึง ได้แบบนี้ค่ะ อ่ะ คราวนี้ริบบิ้นเหลือสั้นแล้ว เราก็จะมาทำการสอดเก็บปลายกันนะคะ การสอดก็คือเราจะสอดเข้าไปที่ใต้เส้นนี้นะคะ มันจะมาออกช่องตรงนี้ นะคะ วิธีการก็คือ วนไปแบบนี้ ก็คือจะเหมือนเดิมอะค่ะ แบบนี้ จับแบบนี้ ทำแบบ เอาเส้นซ้ายสอดไปข้างล่าง ก็เอาปลาย ใส่เข้าไปที่ช่อง นี้นะคะ บินก็จะมาโผล่ที่ช่องนี้ แล้วก็ดึง ได้แบบนี้ค่ะ สำเร็จแล้วเราจะได้ดาวห้าแฉก ซึ่ง เกือบเป็นอาวุธได้เลยนะคะ เพราะว่าแหลมมาก ริบบิ้นที่เหลือก็ตัดทิ้งค่ะ เรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวจะสอนให้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าครั้งต่อไปเราจะมาทำอะไรกัน ขอบคุณมากค่ะ